โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปสำรวจเมือง Aix-en-Provence ด้วยรถไฟ น่ารักน่ารักอันนี้ ค่ะ ตามสไตล์ Tourist Train นะ เขาก็จะมีนี่ค่ะ เป็นเหมือน audio guide นะคะ ให้เอ่อนักท่องเที่ยวได้ฟังก็จะมีให้เลือกหลายภาษามากเลย โอเค พร้อมแล้วไปกันเลย
เมือง Aix-en-Provence เนี่ยก็อยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองมาร์เซย์แต่ว่าเป็นเมืองที่เล็กและก็สงบกว่ามากเลย มีชื่อเสียงในเรื่องของน้ำพุ แล้วก็ยังเป็นเมืองบ้านเกิดของศิลปินดังอย่างพอลเซซานด้วย ตอนนี้ฟองกำลังมานั่งรถไฟหรือที่เรียกว่า mini tram นะคะ ที่เขาพานักท่องเที่ยวไปสำรวจย่านเมืองเก่าของ Aix ก็จะเริ่มกันจากจุดออกรถที่ลาโคตงหรือว่าวงเวียนน้ำพุนะคะ แล้วเขาก็พาเราซอกแซกไปตามกูมิคาโบนะคะ ที่เป็นถนนเส้นสำคัญในเมืองเก่าเลย เต็มไปด้วยร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่จากนั้นก็วิ่งผ่านตึกรามบ้านช่องแบบโพรวองซ์แบบสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีพวก museum นะคะ สถานที่สำคัญ ตลาด แล้วก็ร้าน local น่ารักๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
ว่าวันนี้เขามีตลาด ซึ่งก็จะมีทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์วันเสาร์เนี่ยจะใหญ่ที่สุด แต่วันนี้วันพฤหัสก็มีของแบบพวกนะคะ แดดแรงมาก มีเอ่อนี่ร้านนี้ อันนี้เป็นร้านไวนิลนะคะ ส่วนข้างหลังที่เป็นเห็นเป็นทางยาวนู่นเลยเนาะ ก็คือจะขายพวกเสื้อผ้างานฝีมือนะคะ เดี๋ยวเรา เดินเข้าไปดูกันร้อนมากเลยค่ะ
กิจกรรมที่เราไม่ควรพลาดเลยถ้ามาเที่ยวที่เมือง Aix-en-Provence เนี่ยนะคะ ก็คือการเที่ยวชมตึกประวัติศาสตร์ต่างๆ อย่างเช่น Hôtel de Caumont นะคะ ที่ตอนนี้ถูก renovate ให้เป็นศูนย์ศิลปะ ข้างในก็มีห้องจัดแสดงสิ่งของล้ำค่า แล้วก็มีคาเฟ่บริเวณสวนด้วยนะคะ หนึ่งในสถานที่ที่ฟองชอบมากๆเลยคือกาลิเฟ่อาร์ตเซ็นเตอร์นะคะ ที่นี่เคยเป็น private mansion อายุกว่าร้อยปี แล้วก็ตอนนี้มาจัดเป็นแกลเลอรี่ แล้วก็ข้างหน้าทำเป็นสวนที่ สามารถมานั่งจิบกาแฟในตอนบ่ายๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ส่วนถ้าใครชอบบรรยากาศผ่อนคลายแบบปิกนิกได้เนี่ย ก็ต้องมาที่สวนของปาวิยงเดอวองโดม ซึ่งด้านในตึกเขาก็เก็บสะสมงานศิลปะอยู่หลายชิ้น ให้เราได้เดินดูด้วยค่ะ และจากตัวเมืองเก่านะคะ เราสามารถที่จะนั่งรถเมล์ออกมาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็สามารถมาเที่ยว Atelier de Paul Cezanne หรือว่าเป็นสตูดิโอของจิตรกรคนสำคัญในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นศิลปินช่วงยุคเดียวกับแวนโกะเลยนะคะ เราจะได้เห็นบรรยากาศในห้องทำงานของเขาจริงๆ แล้วก็จดหมายที่เขาเขียนถึงโกลดโมเน่ด้วยค่ะ วันต่อมาเราตั้งใจจะไปทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ก็เลยมาขึ้นรถบัสสาย สิบสอง ที่มูเคกาคูติแยค่ะ เพื่อไปยังแตคอูโก ที่นี่จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนมิถุนายนถึงต้นสิงหาคมเท่านั้นค่ะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เพิ่งลงมาจากบัส หมายเลข สิบสอง นะคะ เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ทุ่งลาเวนเดอร์ ที่นี่เขาชื่อว่า Terre Hugo นะคะ Maison de Lavande ก็แปลว่า House of Lavender นั่นเองนะคะ คือตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงนะคะ ซึ่งที่เนี่ยจะเปิดถึง หกโมงครึ่ง ถ้าเราไม่มาตอนเช้า เราก็ควรจะมาตอนเย็น เพราะว่านี่ขนาด ห้าโมงนะทุกคน แดดแบบ เปรี้ยงมากเลยค่ะ ดูสิ อุ๊ย มาถึงก็ล้มเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังออกมาเดินอยู่ใน มันเป็นแปลงที่แบบไว้ปลูกต้นลาเวนเดอร์เลยนะคะ ซึ่งจริงๆตอนนี้มันคือต้นเดือนมิถุนายน มันยังไม่ถึงฤดูกาลของมัน เพราะฉะนั้นที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ เหมือนยังเป็น baby ลาเวนเดอร์อยู่นะคะ ยังไม่ออก อะไรเลย แล้วก็ ต้องรอน่าจะสักประมาณ July ประมาณแบบกรกฎาที่อากาศร้อนกว่านี้ ก็จะบานสะพรั่งซึ่งมันจะต้องสวยมากๆ ก็คือ <laughs> เรามาเร็วเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าเท่าที่เห็นนะ มันก็จะมีแบบนิดนึง มันก็จะแบบเนี่ยค่ะ คือเตรียมที่จะออกดอกแล้วแหละ แล้วก็ที่เดินอยู่ตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าได้กลิ่นหอมมาก สำหรับที่แตกูโก้เนี่ยนะคะ กิจกรรมเขาก็จะมีพวกเวิร์กช็อปทำสบู่เนาะ สบู่ที่เราเห็นจากตลาด Provence นะคะ ที่เขาขายกันก้อนละ สอง ยูโร สาม ยูโร อะไรพวกนั้นอะ่ะ ก็คือที่นี่จะสอนเวิร์กช็อปทำสบู่ลาเวนเดอร์ในราคาประมาณ สิบสาม ยูโร สามารถเอ่อเอาสบู่กลับบ้านไปได้เลย ก็คือมีอุปกรณ์ แล้วเขาก็จะสอนวิธีทำให้นะคะ แต่ข้อดีของการมาแบบ early นะ ตอนที่ยังไม่มีลาเวนเดอร์มากเท่าไหร่นะ คือคนไม่มีเลยค่ะทุกคน แล้วก็คือสามารถแบบนี่คือทุ่งลาเวนเดอร์ของเราเอง นี่คือแดดตอนห้าโมงเย็น ร้อนจริงๆค่ะทุกคน
Yeah, no worries.
มาลองชิมไอติมรสวานิลากันดูนะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดผิด วันนี้คนไม่ค่อยมีอ่ะ คือดีมาก ที่จริงไอติมเขาก็มีหลายรสชาติมากนะคะ มีวานิลา มีไอซ์เอ่ออะไรนะ สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต รสแบบ plain ๆทั่วไป แต่ว่าในเมื่อเรามาลาเวนเดอร์ field แบบเนี้ย เราต้องลองรสชาติแบบแบบลาเวนเดอร์สักหน่อยนะ แล้วเขาที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นเอ่อ natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ แบบไม่มีสารเคมีใดๆนะ เป็นเป็นออร์แกนิกล้วนๆ